เดินทางไปเลยเดินทาง อ่ะ กินหมดไหมเนี่ย เดี๋ยวเข็นไปนะ เดี๋ยวเราไปลองนอก <laughs> แอโรบิกแอโรบิกนี่กำลังรอรถเช่าอยู่นะครับ หาดใหญ่ครึ้มๆนะหิวยัง กำลังจะไปกินข้าว ไม่อยากกินอะไรอ่ะ
ไม่หรอก แล้วแต่เจ้าภาพ เจ้าภาพ เขาเตรียมเรียบร้อย
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูป กำลังเดินทางไปเขาตังกวนใช่ไหม
จากตำรวจสงขลา
สงขลา
แหลมตะมิหลา
อ๋อไปแหลมสมิหลาไม่ได้ไปมากี่ปีแล้ว
หาดเป็น ปี50 ปีค่ะ
จริงเหรอ
โอ้โหนานมากแล้วค่ะ
ตั้งแต่ตอนยังไม่เกิดเลยปะ
ยังไม่แต่งงานเลย
อืมตอนนี้แต่งแล้วเหรอ
ยัง คงทำสาวอยู่
อืม
วันนี้โชคดีลูกได้พามันมาเที่ยวจังหวัดสงขลา
อืม ไปนางเงือกนะ
ถ่ายนี้ไหม
ตอนนี้มาถึง หาดสมิหลานะครับ เดี๋ยวจะไปตามหานางเงือก อะไรนะ
เห็นเกาะหนูไหม
เห็น
เดี๋ยวสิเมียคำหน้ากูยังไม่สวย
กี่ปีแล้วมะ
เออ
นี่วิดีโอ30กว่า
ไม่ใช่40-50 ปี
56 57
57
57 ปี
เพราะปี09อ่ะ
อ๋อที่มาไม่ได้มานี่
เออนานมากแล้ว
สดชื่นไหม
หืม
ทำสามคนนะ อย่าเดี๋ยวลิง
กำลังเดินทางไปยะลานะครับ ถึงแล้วบ้านอาม่า
ไอ้นั่นล่ะ อย่างวันนะเอา พ่อหน่อยไหม
ผักชีอยู่ไหน
นี่คุยกับแมวเหรอ
เออไหนอะ
ผักชี
ต้องใส่ ไม่ใส่ไม่แต่ไม่เป็นยาหม่องทั้งชิ้น
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ใส่ ยาหม่องดี ยาหม่องของเก่าเหม็นนะอันนี้ไปให้ลิ้น แต่ไม่ใส่มัน
เริ่มการก่อนให้เต็มโต๊ะก่อนดี
เฮ้ยจะถ่ายตอนเย้งกินนี่แหละ พี่โป้ กลัวโทรศัพท์ มึงกลัวโทรศัพท์ นะครับที่พักคืนนี้ยะลาลามา ห้องเดิมกับคราวที่แล้วที่มาเลยนะ
พวกอนุมูลอิสระทั้งหลายด้วยนะครับที่สำคัญคือตัวน้ำมันรำข้าวมีสารชื่อแกมมาโอไรซานอลตัวนี้เป็นตัว
ใส่บาตรค่ะ แล้วลูกละ30 30 30ไม่ถึง
พลาดแต้ม
นั่นมันพัดแต้มเดียว
ถ่ายเก็บไว้เป็นหลักฐานน่ะคุยเรื่องหวย
พี่น้องมีอยู่แค่นี้ลูก
โหเยโหเย
โอ้ยโหตั้งใจโหอ่ะ
เนี่ยเสื้อแบบนี้ก็สวยนี่ใส่สบาย
สบาย หัวจับนะมึง
นั่งเครื่องบินมากินก๋วยจั๊บร้านนี้โดยเฉพาะ
อร่อยอร่อย
จำได้
จำได้ยาว
ให้หมดให้หมดนี่เหรอ
ไม่ได้สองกอง คนละครึ่งละคนละครึ่งละ
มีทวงอีกยังมีทวง
ไอ้ยังถุงไอ้ ตัง
แข็งๆมันก็เคี้ยวไม่ออก
ของมาให้เขาแล้วเดี๋ยวก็อมอมอมมันก็ แข็งออกมันปิ้วไม่ทำโอ้ยมันมาจาก
ตะเวนไหว้พระนะครับวันนี้
ไม่มันกูลืมไปแล้วนะกูลืมว่าเอ๊ะ ไอ้ตันช่วยเอาออกไป
แต่ก่อนยังเข้าไปในซอยนู้นไปทำอะไร
บ้านอีอยู่ในนี้
อ๋อบ้านเก่าอยู่ตรงนี้เหรอ
บ้านดั้งเดิมที่เกิดอยู่นี่ เข้ามาในซอย
อ๋อ
แล้วฝนตกของน้ำกระท่วม
เออ
แล้วก็ท่วมบ่อน้ำก็เต็มล้นออกมานะ
เออ
อีอยู่กับปู่สั้นสองคน
อืม
ร้องแหกปากเลยน้ำล้นออกมาอ่ะ น้ำล้นออกมา
ไม่รู้จะทำยังไง
ไม่ทำยังไง ร้องแหกปากลั่นอยู่ในข้างบ้านเลย
อืม
มันอยู่สอง บ้านนั้นมันอยู่สองห้อง
อืม
ข้างบ้านกับบ้านอีเลย นี่เขาก็มาช่วยดูนะ
อืม
เขามาช่วยดู ว่าเป็นอะไรหนูบอกบ่อน้ำไหลออกมา
อายุเท่าไหร่เนี่ยยัง
ยังเด็กอยู่
อืม
เด็กอยู่เล็กๆอยู่
ได้กูรู้แล้วเขารู้แล้ว ลงไปดู เชื่อกูละเชื่อกูละ ไปปัตตานีกันไหม ฮะไปวัดกับแอน ไปวัดกับ ไม่ไป ไอ้แมวนี่สวยนะ
อืมสวยขนปุยเลย
นี่เต้นไล่ต่างอ่ะ ไล่มา ถ่ายตรงนี้สักหน่อย อาจารย์ให้จะได้รู้
นี่อยู่วัดช่างให้แล้วนะ
ใช่ ไป แก่เนี่ย เออถ่ายไปเลยถ่ายไปเลย
<laughs> ตอนรูปนิ่งเหรอ
ต้องนิ่ง
รูปนิ่งตรงป้ายวัดนะ
เออค่ะ เดี๋ยวนะดึง ตรงนี้นะ
ก็ติดได้นะคะพี่ ถ่ายรูปได้ค่ะ
เลขอะไร
โอ้สวยดิสี่ตัวเราดู งานเล่เราดู
<laughs>
เล็กเล็กสวย
อย่าลืมคนจุดนะครับ
ทุกละมาเลยนี่ที่ตรงนี้ ที่ต้องก็ได้
ไม่ค่ะขอบคุณค่ะ
โยมมันจะมา500 ใช่ไหม
รวมเป็นสี่ใบดิ
อันนี้อย่างละใบอันนี้762ได้ไหมคะหนึ่งไม่มีค่ะ
ไปรับเลยดีแล้วมาเจอยะลา มันก็ดีไม่ได้ เยี่ยมผู้ใหญ่นานนะ
ลูกชิ้นอะไรนะมา
ลูกชิ้น หมู
อ๋อ
ลูกชิ้นหมู
ถนัดสีนะ
ไม่ขาดสี
ถึงนะครับศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว ปัตตานี วิดีโอ ระฆัง
เอาละเอาละเฮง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  ไอติม เก่งจัง
ข้าวเหนียวกับอะไรคะ
อ๋อสองอย่าง
สองอย่างพอเนาะ ไอเจียวอร่อยเจ้าอร่อย
สองอย่างอย่างเดียวไม่ทันแล้วค่ะเดี๋ยวนี้
ของเราไม่เอานมนะ
ตอนนี้อยู่ที่หลุมฝังศพของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยครับ
ไม่ได้เขานั่งกินไม่ได้นะรับเสร็จแล้วก็กลับ
คืนนี้ก็จัดงานแล้วใช่ไหม
ใครจัด
งานแต่งใช่ไหม
ไม่
อ๋อรับมาก่อนรับนะ
วนางยายะลานะคะอร่อยค่ะ
จริง
ที่อื่นไม่มีค่ะมีแต่จังหวัดยะลา
อืม
เปิดแล้วปิด มันหลวมแล้วเนี่ย
มันหลวม
มันหลวมแล้ว
โยนไปเสียวเสียวมันกัดไง ไม่ได้ กำลังจะไปกินมื้อเช้ากันนะครับ
ขี้โมโห มาดูก่อน ทุกอย่างอยู่ที่ปาก ตังปาก โอ้ย ของกู จริง
ใหญ่ของคนสอง
ก็จะพูดเอาใหญ่
เมื่อกี้อีสั่งตัวเล็ก20 สั่งไอ้นั้นเหมือนเมื่อวานไงทีนี้หมาม่าโทรบอกว่ามึงอย่าเอาเจ็บป่วยเยอะนะ
ครับ อ๋อ
ก็เลยไปลดเหลือ10 บาท
ยังดีเลย รถมันอยากกินเยอะ
มาไหว้ศาลหลักเมืองยะลานะครับ ถ่ายรูปเหรอ
อืม เอาปองเปิดฝา
เอ้า เขาให้ปลาไม่ให้นก
อะไรวะ ช่างมันช่างเอากินเอากินเออเอามา
แต่ตัวนี้แสดงว่ามันฉลาดกว่าเพื่อนนะเห็นไหม
เออ
มันรู้จักมาเนี่ยมาวางไว้เลยก็ได้มาวางไว้เลยก็ได้มั้งแล้วเอานั้นเอาให้ปลาไป
เอาลูกเอา
น่ามันฉลาดกว่าเพื่อนนะตัวเนี้ยเก่ง
จริงเลย
อ่ะแล้วมาแล้วนี่มาก็ให้ปลาไป
เอากินกินไม่หรอก กินไปกินไปเลย
ไป
ไปทางโน้นมา เอาละเอาละ
นี่ศาลเจ้าแม่ลิมก่อนเนี่ยมูลนิธิ ที่ยะลา
ไปรอนี่ดีกว่า ตลาด
หมายถึงไม่ได้มา
ไม่ได้ซ่อมมาเนี่ยแต่ทำมาไม่เคยขึ้นไม่ได้นั่งรถไฟไงเนี่ยเหรอ
เออ
นั่งไหน
นั่งรถไฟนี่แหละที่คุณทำเสร็จนี่แหละ
เป็นนั่งมาไหน
ไปค่ะไปช่างง่ายเสร็จไปครั้งแรกไป
อ๋อ
ตักเองแล้ว
ตักเองคิดเพิ่ม2 เท่า
เออ
ถ่ายแล้วส่งไปไปมินนี่ไอ้ติ๊กไอ้ป๊อกเอา
นี่อยู่ตลาดนัด ดูเลย บ๊ายบายมาเจอกันที่กรุงเทพ
โชคดีโชคดีแล้วโชคดี
เลี้ยงวันดีเจอกัน
โชคดีนะ
ที่
อ่ะตรงไหนประตู9ไม่เห็นมี9
นี่อะเลข9เนี่ย
ประตูมันก็ขึ้น10แล้ว
แล้วมันจะ19 11ได้ยังไงอ้วน
ไม่รู้เว้ย
จำใบอีกแล้ว
เธอที่มัน